เรามาดูผลงานกัน เอฟ ซี ปลื้มปิติมากมาก อู้มาดูผลงานวันนี้ปลื้มปิติมากๆ มาดู มาดูนะว่าได้ปลาอะไร นี่ไง นี่ ปลาครึ่ง ครั้งแรกในชีวิตได้ได้ปลาครึ่งลูกปลาครึ่ง ดีใจสุดๆ
ยังยังมาตุ่ม
โดดลงเลย
ยังมายังมาโทรศัพท์ต้องหนามนี่เมนเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลยเบิ่งเอ้าหาใช้ได้ปลาครึ่งนี่ อืม มื้อนี้มาเวลาสั้นๆมาสองชั่วโมงหนึ่งเนาะ คิดว่าสิว่าสิบ่มาแล้วได้ โอ้เลยได้ผลงานดีเด่นจ้า บรรยากาศก็ บ่อนซิกเบ็ดกับน้ำก็ไหล ฝั่งนั้นเขาก็ตึกกระดุ้ง คนมาตึกกระดุ้งหลายเด้ บรรยากาศ
บ่ห้อยห้อยรถนะ
ทางนั้นเขาก็ได้จนเต็มคลอง เขาได้แต่ปลานั้น เขาได้ปลากดแล้วก็ได้ปลารสลาด มีแต่เราคนเดียวที่ได้ปลาครึ่ง ถือว่าดวงเราโอเคอยู่นะ โชว์ผลงานหน่อย โชว์ผลงานหน่อย ปลาครึ่งเรา โชว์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 อู้มีหนวดยาวๆอีก โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปภาคภูมิใจในการหาปูหาปลา บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป